อ่าสวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับผมวันนี้จะมา แก้ไขอาการพ่วงข้างจ้ะ พ่วงข้างมันมีอาการ หนักหนักซ้ายแล้วก็เอียงด้วยจ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ไม่ได้ตั้งใหม่หรอกจ้ะ จะดีดจ้ะฝั่งนี้มันต่ำ มันเทลงอย่างนี้ แล้วจะดีดพ่วงขึ้นเด้อ แล้วทำยังไงก็จีจีมาทำให้ดูจ้า เสริมโชคด้วยต้นหนึ่งข้างในเพราะว่าเขาใส่โชคสามต้น ล้อมันเบียดจ้ะ ครับผมแล้วทำต่อให้จ้ะ เพื่อเพื่อพี่น้องใช้รถอยู่เพื่อมีปัญหานี่ก็แก้ไขประมาณนี้เด้อครับผม ยกยกฝั่งซ้ายขึ้นจ้ะให้มันสูงกว่ารถ นิดนึงครับตามตามความเหมาะสมครับผม อันนี้มันมีใส่ตัวดีดก็ต่อโชคก็เดี๋ยวว่าจะต่อโชคให้เลยครับทำหูทำอะไรเสริมขึ้นไปเลย ให้คนเฒ่าจักหน่อย ครับผม เด้อครับผมตั้งระดับน้ำให้มัน ไหนล่ะ ให้มันมาฝั่งนี้สักหน่อยหนึ่ง ในตำแหน่งที่ จะเอียงขึ้นนิดนึงจ้ะ เวลาลงน้ำหนักเราจะพอดีจ้ะ มันต่ำขนาดนี้จ้ะ ต่ำต่ำเยอะอยู่นี่ ถ้ารอถ้ารอที่พอดี ต้องประมาณ แล้วก็เสริมโชคในต้นนึง อันนี้ดีดขึ้นมาเข้าดัดเข้า ถึงจะขับดีตลอดนะเดี๋ยวทำ จ้ะประมาณนี้เด้อจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งศูนย์อีกจ้ะ มันทำ พ่วงมันต่ำกว่าเดิมเยอะมาก
การตั้งโช้คพ่วงนี่ ถ้าตั้งยิ่งเอียง ยิ่งนอนมากมันจะนิ่มเด้อครับผม ตั้งให้มันตรงๆไว้ครับผมถ้าถ้าถ้าแล้วแต่องศารถแต่ว่าถ้ายิ่งตรงยิ่งแข็งครับ ถ้าเอียงมากก็จะอ่อนจะนิ่มจะย่วย อ่ารถพ่วงก็ตั้งตรงๆไว้ครับผมแล้วแต่ แล้วแต่มันจะประมาณไหนแต่ว่าเราเราให้มันตรงไว้เท่าที่ตรงได้จ้ะ ครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆจ้ะ ถ้ายิ่งตั้งเอียงมากๆถึงใส่โช้คสี่ต้นหกต้นก็ ก็จะยัง ย่วยอยู่เด้อจ้ะตั้งให้มันตรงๆไว้ครับผม ครับก็แนะนำพี่น้องไปจ้ะ คันนี้ก็ มันมันมันต่ำไปหลายหลายนิ้วอยู่จ้ะ เสริมเหล็กขึ้นมาแล้วก็เจาะรูให้มันเรียบร้อยอ่าใส่ติดตั้งไป ครับ ในตำแหน่งโช้คที่ตั้ง อ่าเกือบตรงจ้ะ พื้นที่มันมีไม่เยอะก็เลยเอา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 แค่นี้ก็ดีแล้วจ้ะ อ่าทำให้คนเฒ่าไปครับผมเสริมให้แกไปต้นนึงอืม ประมาณนี้เด้อครับวิธีแก้ไขรถนักนักซ้าย โดยโดยไม่ได้ตั้งศูนย์รถครับผม แล้วก็คอมันหลวมเลี้ยวแล้วก็คอมันหลวมก็ขันคอเล่งคอให้นิดนึง ครับแค่นี้ก็ครับขี่ดีแล้วครับผมครับปล่อยมือได้ อืมครับมือเดียวได้ จ้ะ โอเคเด้อครับมานำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง เผื่อมีปัญหาตรงนี้ก็นำไปแก้ไขได้ครับ อ่าถ้าสะดวกก็ซื้อตัวดีดโช้คก็ได้ครับผมถ้าบางบางบางที่กับมันมีตัวดีดโช้คขายอยู่ คู่ละประมาณร้อยนี่แหละจ้ะ โดยโดยไม่ต้อง ยกมากมายครับแต่อันนี้ตัวดีดมันไม่ถึงครับมันต่ำเกิน ครับก็เลยก็เลยต่อเล็กต่ออะไรทำเล็กให้แกใหม่ยึดให้แกใหม่ ครับผมเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเด้อช่างหนุ่มครับผม
อ่าเรียวแล้วเด้อครับจบแล้วจบแล้ว ประมาณนี้จ้ะติดตั้งโช้คไปสี่ต้น ครับผมเรียบร้อยแล้ว ศูนย์รถก็ขับขี่ดีครับไปลองมาแล้วครับผม
ฝากเลยเด้อครับผม ถ้าเผื่อเห็นเป็นประโยชน์เป็นแนวทาง
ปิ้งเลยปิ้งเลย
ให้พี่ให้น้องก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยครับผมช่างหนุ่มครับ ถ้ามีสาระดีๆที่มานำเสนอใหม่ครับสวัสดีครับผม